จะมีมวยด้วยกันทั้งหมดสี่คู่นะคะ และในการจัดงานครั้งนี้เทศบาลเมืองเขลางค์นครได้ มืออย่างดีจากชุมชนกรมสตรีกลุ่มผู้สูงอายุอสม โรงเรียนบ้านฟ่อนวิทยา วัด โรงสถานีตำรวจภูธรเขลางค์นคร สมาคมกู้ภัยอมรินทร์หน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆซึ่งคณะกรรมการจัดงานต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกภาคส่วนไว้ณโอกาสนี้ตัวยบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วจึงใครขอเรียกเรียนเชิญท่านนายกไพฑูรย์โพ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเขลางค์นครประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานโครงการจัดงานประเพณีล่องสะเปาและของดีเมืองเขลางค์นครขอกราบเรียนเชิญเจ้า
ครับต้องขอสวัสดีนะครับท่านรองสุภาพรวงศ์ธิดานะครับ รองปลัดเทศบาลเมืองเขลางค์นคร นะครับท่าน ประธานสภานะครับ <clears throat> ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเขลางค์นครท่านคณะผู้บริหาร นะครับแล้วก็ท่านสจไกรเพชรปินฟัน ท่านสจพานเพชรโพทองสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปาง ท่านประธานผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองเขลางค์นคร ท่านประธาน สตรีของเทศบาลเมืองเขลางค์นครท่านประธานอสมของเทศบาลเมืองเขลางค์นครท่านผู้อำนวยการคณะครูโรงเรียนวัดฟ่อน นะครับรวมถึงท่านประธานชุมชนวัดฟ่อนและประธานชุมชนใกล้เคียงรวมถึงแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ทางเทศบาลเมืองเขลางค์นครนะครับก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกท่านนะครับที่ได้ ให้การสนับสนุนในการล่องสะเปาของเทศบาลเมืองเขลางค์นครในวันนี้นะครับ การล่องสะเปานะครับที่ท่านรองปลัดได้รายงานว่านะครับ ของเขาในตำบลโป่งแสงทองและตำบลชมพูตีติดแม่น้ำวังนะครับตั้งแต่บ้านโป่งแสงทองมาถึงบ้านลำปะกางตะวันตกนะครับและก็บ้านปงใจมาถึงบ้านลำปะกางตะวันออกซึ่งทั้งสองฝั่งนี่ติดแม่น้ำนะครับหลังจากออกพรรษาหนึ่งวันแล้วจะมีการทำสะเปาเพื่อสักการะส่งเคราะห์นะครับและอีกอย่างหนึ่งเป็นการปล่อยเคราะห์นะครับและเป็นการนะครับสักการะ แม่น้ำวังซึ่งเขาใจแม่น้ำวังซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งอุปโภคบริโภคนะครับในการทำกินในการเกษตรสิ่งเหล่านี้นะครับเป็น แม่น้ำที่สำคัญของจังหวัดลำปางอยู่คู่กับเทศบาลเมืองเขลางค์นครของเราและวันนี้นะครับเขาก็ได้นะครับ ขบวนนะครับ หลายๆที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนใกล้เคียงนะครับชุมชนบ้านลำปากาตะวันตกชุมชนบ้านฟ่อนกลุ่มสตรีบริษัทนอตเทิร์นบริษัทหมูยอป้าตีและกลุ่มผู้สูงอายุชุมชนห้วยลอและหลายๆชุมชนนะครับที่ได้มาร่วมกันครับแต่ผมคิดว่านะครับครั้งนี้นะครับขบวนของเขามีน้อย ผมได้ปรึกษาครับทาง ผู้บริหารสมาชิกสภาและก็หัวหน้าส่วนราชการนะว่าในปีเจ็ดสิบนะครับปีหน้านี่เทศบาลเมืองเขลางนครจะจัดสนับสนุนนะครับนะครับให้กับชุมชนที่จะเข้ามาร่วม ลอยสเปานะครับเขาจะให้ชุมชน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเขาจะตั้งไว้นะครับ ประมาณสิบสองชุมชนก่อนในปีเจ็ดสิบเราจะมีสเปาของเทศบาลเมืองเขลางนครของเขาแห่งนะครับซึ่งผมคิดว่าปีหน้านี่จะจัดให้ใหญ่โตยิ่งขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนี่งานลอยสเปา ของเทศบาลเมืองเขลางนครนี่ได้บรรจุเป็นประเพณีของจังหวัดไปแล้วอันนี้ก็ต้องขอฝากท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางที่วันนี้เป็นครั้งแรกเพิ่งก็ได้มาร่วมงานล่องสเปาของเราวันนี้นะครับสุดท้ายนี่ขอขอบคุณนะครับทาง สำนัก <coughs> ของหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่พนักงานของเทศบาลเมืองเขลางนครนะครับรวมถึงท่านประธานชุมชนหน่วยงานต่างๆที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้และก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทล้านก้านะครับที่ได้เอาขบวนมาร่วมต้องขอขอบคุณนะครับสถานีตำรวจภูธรเขลางนครกู้ภัยอมรินทร์และหน่วยงานอื่นๆที่ร่วม การสนับสนุนในการจัดงานวันนี้ก็ขอให้งานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะครับเรามีหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็มีลำวงย้อนยุคกับมวยนะครับที่จะมาให้ความสนุกสนานกับหมู่เฮาในวันนี้นะครับบัดนี้ผมคิดว่าได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานล่องสเปา นะครับของเทศบาลเมืองเขลางนครและก็ของดีเทศบาลเมืองเขลางนครตอนเจ้าเขาก็จัดตีบ้านชมพูมาแล้วแล้วก็มีการประกวดประดิษฐ์กระทงแล้ววันนี้เขาจัดวันฟ้อนเป็นกระทงใหญ่นะครับผมคิดว่าก็คงได้รับกับสาธารณบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดงานล่องสเปาและของดีของเทศบาลเมืองเขลางนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บัดนี้ครับขอสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านไพฑูรย์โพธิ์ทองนายกเทศมนตรีเมืองเขลางนครครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการเรียนเชิญทุกท่านนะครับขยับถอยหลังมาด้านหลังสเปาบนเวทีนี้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านไพฑูรย์โพธิ์ทองนายกเทศมนตรีเมืองเขลางนครนะครับได้จุดประทีปบนสเปาถือว่าเป็นการเปิดงานล่องสเปาของดีเมืองเขลางนครอย่างเป็นทางการนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับเรียนเชิญท่านนายกตีด้านหน้าสเปาเลยนะครับท่านนายกและก็ท่านระพีพันธ์โพธิ์ทองนะครับด้านหน้าสเปาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งสัญญาณพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะจุด ประทีปนะครับบนสเปาครับ เอาไป ครับผมเรียนเชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางตัวนะครับได้ให้เกียรตินะครับในการ จุดประทีปนะครับบนสเปาบนเวทีแห่งนี้ถือว่าเป็นการเปิดงานของดีเมืองเขลางนครอย่างเป็นทางการพร้อมนะครับให้สัญญาณห้า สี่ สาม สอง หนึ่งจุดครับ และนับจากวินาทีนี้ไปนะครับการล่องสะเปาของดีเมืองเขลางนครได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือดังๆครับ ครับลำดับต่อจากนี้ไปนะครับขอได้รับเกียรตินะครับจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองเขลางนครและท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับได้ร่วมบันทึกภาพร่วมกันบนเวทีแห่งนี้เรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อจากนี้ไปนะครับขอได้รับเกียรตินะครับจากท่านไพฑูรย์โพธิ์ทองนายกเทศมนตรีเมืองเขลางนครนะครับได้มอบรางวัลการประดิษฐ์ การประกวดประดิษฐ์สเปาเล็กนะครับเมื่อภาคเจ้าที่ผ่านมาครับ ครับแล้วก็
สำหรับการประดิษฐ์สเปาเลขนะเจ้าการประกวดประดิษฐ์สเปาเลขมีสองรุ่นด้วยกันนะเจ้าสำหรับรุ่นอายุบ่เกินสิบแปดปีและรุ่นประชาชนทั่วไปนะเจ้า
ลำดับต่อจากนี้ไปนะครับเป็นการประกาศผลการประกวดสเปาเล็กนะครับรุ่นสิบแปดปีรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่
ได้แก่เด็กหญิงพิชากรแปลงใจเจ้า เดี๋ยวขอน้องขึ้นมารับรางวัลนะเจ้ากับทางท่านนายกเทศมนตรีเมืองเขลางนครท่านนายกไพฑูรย์โพธิ์ทอง เจ้าขอบพระคุณนะเจ้าในส่วนของ ทางหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองเขลางนครเจ้า
ครับเรียนเชิญท่าน
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะเจ้าสำหรับการประกวดสเปาเลขรุ่นอายุบ่เกินสิบแปดปีได้แก่เด็กหญิงกมลทิพย์เครืออายเจ้า เจ้าและรางวัลชนะเลิศสำหรับการประดิษฐ์สเปาเลขรุ่นอายุบ่เกินสิบแปดปีรางวัลชนะเลิศได้แก่เด็กหญิงกุลนิษฐ์พัฒนาวงทองเจ้า
ครับขอแสดงความยินดีทุกๆท่านนะครับที่ได้รับรางวัลเรียนเชิญบันทึกภาพหมู่ครับ นะครับในส่วนของ ผลการการมอบรางวัลนะครับการประดิษฐ์สเปาเลขนะครับรุ่นอายุ สิบแปด ปีนะครับขอขอบคุณท่านไพฑูรย์โพธิ์ทองนายกเทศมนตรีเมืองเขลางนครครับลำดับต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการมอบรางวัล การประดิษฐ์สเปาเลขนะครับรุ่นประชาชนทั่วไปครับขอได้รับเกียรตินะครับจากท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางนะครับ ท่านเบญจมาศบุญเทพนะครับได้ให้เกียรตินะครับในการมอบรางวัลนะครับการประดิษฐ์สเปาเล็กนะครับรุ่นประชาชนทั่วไปครับ
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะเจ้าการประดิษฐ์สเปาเลขรุ่นประชาชนทั่วไปได้แก่นายทิติพงษ์ธรรมวงศ์งามเจ้า และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประดิษฐ์สเปาเลขรุ่นประชาชนทั่วไปได้แก่นายสิทธิชัยแสงคำเจ้า และรางวัลชนะเลิศการประกวดสเปาเลขรุ่นประชาชนทั่วไปได้แก่นายณัฐพัฒน์อินผูกเจ้า เจ้าขอบพระคุณนะเจ้าทางวัฒนธรรมจังหวัดลำปางเดี๋ยวรบกวนบันทึกภาพหมู่เจ้า เรียนเชิญทั้งสามท่านเจ้าทั้งสามรางวัลบันทึกภาพหมู่ร่วมกับทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางเจ้า
ครับขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางครับลำดับต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นการมอบรางวัล การประกวดขบวนสแห่สปา